เอ๊ะ ช่องเจ้าตัวจิ๋ว
เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมายหั่นให้ดี เตรียมถ้วยจาน วางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยดีจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบบรอกโคลีเราชอบบรอกโคลีทำเป็นซุป มันดีต่อเธอ กินแล้วเธอร่างกายแข็งแรง มีพลังเล่นการทั้งวัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบแครอทเราชอบแครอทมันดีต่อดวงตา ทำให้ฉลาดกว่าใคร หั่นให้ดีและเอาไปอบ จะได้กินเค้กแสนอร่อย มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบกินผัก ผักคงแสนอร่อย เธอมีแรง ไม่มีโรคภัย ผัดให้ดีช่างหวานอร่อย แล้วพวกเรามากินด้วยกัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย พวกเราชอบกินถั่ว พวกเราชอบกินถั่วกับอาหาร อร่อยจังเลย ต้มให้ดีในน้ำเดือดใส่แค่เกลือและพริกไทย มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบอะโวคาโด เราชอบอะโวคาโดทำให้เรามีแรง และก็ยัง happy บดให้ดีในสลัด ใส่มะเขือเทศช่างเข้ากัน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย เราชอบกินผัก พวกเราชอบกินผัก อร่อยจังเลย ประโยชน์มากมาย หั่นให้ดีเตรียมถ้วยจานวางให้ดีแล้วเรามากิน มันอร่อยจังเลย มันอร่อยดีจังเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเจอกันสัปดาห์ที่ ห้า แล้วนะคะ เด็กๆ คะ เมื่อสักครู่เพลงที่เด็กๆ ได้ฟังไป เด็กๆ คิดว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับผักนะคะ สัปดาห์นี้ครูโบจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยผักและผลไม้นั่นเอง เด็กๆ พร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ผักแล้วก็ผลไม้นะคะมีหลายชนิด แต่ละชนิดนะคะมีลักษณะสีรูปร่างแล้วก็ส่วนประกอบที่แตกต่างกันไปนะคะ การรับประทานผักแล้วก็ผลไม้นะคะ มีความแตกต่างกันไป แต่ที่สำคัญคือจะต้องล้างทำความสะอาดก่อนรับประทานทุกครั้งนะคะ ผักแล้วก็ผลไม้แต่ละชนิดนะคะ มีรสชาติที่แตกต่างกันด้วยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะครูโบนะคะมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆค่ะ ชื่อเกมว่าแยกผักและผลไม้ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เกมแยกผักและผลไม้ ภาพที่หนึ่งแครอทเด็กๆคิดว่าเป็นผักหรือผลไม้คะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นผักนั่นเอง ภาพที่สองกล้วย เด็กๆคิดว่าเป็นผักหรือผลไม้คะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นผลไม้ ภาพที่สามแตงกวา เด็กๆคิดว่าเป็นผักหรือผลไม้คะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นผักนั่นเองค่ะ ภาพที่สี่มะม่วง เด็กๆคิดว่าเป็นผักหรือผลไม้คะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นผลไม้ ภาพที่ห้าพริก เด็กๆคิดว่าพริกเป็นผักหรือผลไม้คะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นผักนั่นเอง และภาพสุดท้าย แตงโม เด็กๆคิดว่าแตงโมเป็นผักหรือผลไม้คะ ถูกต้องแล้วค่ะ ผลไม้นั่นเอง เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ
ประโยชน์ของผักและผลไม้ ผักและผลไม้อุดมไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุ และใยอาหาร ช่วยเสริมสร้างควบคุมระบบการทำงานของร่างกาย อีกทั้งยังเพิ่มความต้านทานโรค ไข้หวัดใหญ่เจ็บคอ ภูมิแพ้ ยังช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึง สดใสอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังช่วยให้เม็ดเลือดแดงต่อสู้กับเชื้อโรค เป็นแผลหายเร็ว และยังช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย โทษของผักและผลไม้ ผักและผลไม้บางชนิด เราไม่ควรรับประทานแบบดิบๆ เนื่องจากอาจจะเกิดอาการท้องอืดหรือแน่นท้อง นอกจากนี้ในผักและผลไม้ยังมีเชื้อโรคและสารเคมีของยาฆ่าแมลง เราควรล้างทำความสะอาดก่อนที่จะรับประทานด้วยนะคะ ค่ะกิจกรรมศิลปะของเราวันนี้นะคะครูโบจะพาเด็กๆนะคะมาฉีกปะกระดาษกันค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะมี หนึ่ง กาว สอง ไม้สครีม สาม กระดาษสี สี่ ใบกิจกรรมนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเด็กๆนำใบกิจกรรมที่ครูโบแจกให้แล้วนะคะมาเตรียมไว้เลยค่ะ ขั้นตอนที่สองให้เด็กๆนำไม้สครีมนะคะและกาวมาอ่าเด็กๆจุ่มกาวเลยนะคะอย่าลืมปาดที่ขอบเหมือนเดิมด้วยทาไปที่ตัวแครอทนะคะ อ่าครูโบทาที่ด้านล่างก่อนนะคะทาแบบนี้นะคะทาให้ทั่วเลย ค่ะเสร็จแล้วเด็กๆนำกระดาษนะคะมาฉีก เวลาฉีกเด็กๆไม่ต้องฉีกแผ่นใหญ่มากนะคะฉีกเล็กๆนะคะแล้วก็เริ่มติดเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราติดตรงที่เราทากาวเสร็จแล้วนะคะตรงนี้เรายังไม่ได้ทานะคะให้เด็กทากาวเหมือนเดิมเลยค่ะ อ่าแบบนี้นะคะต่อมาเด็กๆทากาวที่หัวแครอทนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ อ่าแล้วก็เริ่มฉีกเลยนะคะ จับมุมนะคะทั้งสองมือแล้วก็ดึงออกมาเลย
อ่าแค่นี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ได้แครอทที่หน้าตาสวยงามแบบนี้เลย ค่ะวันนี้นะคะเด็กๆนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยผักและผลไม้นะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์แล้วก็โทษของผักแล้วก็ผลไม้นะคะสัปดาห์หน้าครูโบจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอะไร มีกิจกรรมอะไรสนุกๆมาให้เด็กๆทำอีกอย่าลืมติดตามครูโบนะคะสัปดาห์นี้เจอกันแค่นี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะคะ